สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็คณิตศาสตร์นะครับในวันจันทร์นะครับ ที่ 21 นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เราก็มาทบทวนในเรื่องของ ตัวหารร่วมมาก แล้วก็ตัวคูณร่วมน้อยนะครับ หรือ ห.ร.มกับค.ร.นนะครับ วันนี้จะให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะครับ ทั้งหมด 4 ข้อนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง อันนี้คือแบบฝึกของนักเรียนนะครับ ให้นักเรียน ทำในนะครับปริ้นมาใส่กระดาษนะครับ หรือจะทำใน มือถือก็ได้นะครับ แต่ต้องแสดงวิธีทำมานะครับ ไม่ได้เอาเฉพาะคำตอบมานะครับ ฝึกทำให้เป็นนะครับ แล้วคณิตศาสตร์จะเป็นเรื่องที่ ง่ายสำหรับเรานะครับ เรียนคณิตศาสตร์เก่งนะครับ รับรองว่าเพื่อนต้อง ทึ่งแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูนะครับวิธีทำโดยการแยกตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบก็คือ ตัวที่มันคูณกันแล้วนะครับ แต่ต้องเป็น จำนวนเฉพาะนะครับ จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะ ก็คือมีเฉพาะ 1 กับตัวมันเองนะครับ ที่หารได้ลงตัวนะครับ ตัวอย่างนะครับ21 21เนี่ยตัวที่คูณกันแล้วได้21ก็จะมี3คูณ7 3เนี่ยไม่มีตัวอะไรคูณกัน อันนี้เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ7ก็ เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ56ก็8คูณ7ได้56นะครับ8คูณ7 8เนี่ย แต่ว่า8เนี่ยนะครับ เราไม่สามารถจะเขียนได้เพราะว่ามันไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เขียน8ให้อยู่ในรูปของ2คูณ2ได้4คูณอีก2 4คูณ2ได้8นะครับ8เราเขียนให้อยู่ในรูปของ2คูณ2คูณ2นะครับ8แล้วก็คูณ7ได้56นะครับ ส่วน84นะครับ อันนี้พอดีว่าครูยกตัวอย่างมาแล้วมันไม่ลงตัวนะครับ84ก็ อะไรบ้างอ่ะ12 7 84นะครับ12คูณ7 12ก็2คูณ6ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่เขียน6ไม่ได้นะครับ6ตัวนี้ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ ก็จะเป็น12 2คูณ2ได้4 4คูณ3ได้12นะครับ2คูณ2ได้4 4คูณ3ได้12 12คูณ7ได้84นะครับ อันนี้คือการแยกตัวประกอบทีนี้นักเรียนดูถ้าเกิดเป็นห.ร.ม ต้องซ้ำทุกจำนวนนะครับ ชึบ แล้วก็เอาตัวซ้ำเนี่ย มาคูณกันนะครับถ้ามันมีตัวเดียวก็ นักเรียนก็ตอบได้เลยว่ามันคือ7นะครับ แต่ถ้ามันมีหลายตัวนักเรียนก็เอามาคูณกันนะครับ อันนี้คือ 7 เป็น หรมนะครับ ของ 21 56 แล้วก็ 84 นะครับ ก็คือ 7 นะครับ ทีนี้มาดูครนบ้างครับ การแยกตัวประกอบนะครับ ครนจะต่างกับหรมคือ มันสามารถที่จับคู่ได้นะครับ แล้วก็ต้องคูณกันทั้งหมดเลยนะครับ ลองมาดูกันนะครับ 12 คืออะไรเอ่ย 12 ก็จะมี2คูณ6ใช่ไหมครับ แต่ว่า 6 ไม่ได้ 6 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ก็ต้องเป็น2คูณ2คูณ3นะครับ2 2 4 4 3 12ครับ ส่วน 16 เนี่ย ก็จะได้2คูณ8ใช่ไหมครับ แต่ว่า 8 มันเขียนไม่ได้ ก็จะเป็น2คูณด้วย2คูณ2คูณ2นะครับ ได้16 2 2 4 2 2 4นะครับ 4 4 16 ทีนี้ 20 ก็จะได้เป็นอะไรครับ2คูณ2ได้4 4คูณ5ได้20นะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ จับคู่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ ไม่มีคู่เลยนะครับ ไม่มีคู่เลย เราต้องคูณทั้งหมดเลยนะครับ เราต้องคูณกันทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ2คูณ2ตัวนี้นะครับ คูณ2คูณ2ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็คูณด้วย3คูณ5นะครับ ได้2คูณ2คูณ2คูณ2 4ตัวนะครับ แล้วก็คูณ3คูณ5นะครับ เป็นเท่าไหร่เอ่ย2 3 6อันนี้2คูณ2คูณ2ได้8นะครับ2คูณ2ได้2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8 8 6 48นะครับ แล้วก็48คูณด้วย5นะครับ5 8 40 5 8 40ใส่0ทด4 5 4 20เป็น24นะครับ เพราะฉะนั้น อ๋อ แต่ว่าอันนี้พิมพ์ผิดนะครับ อันนี้ต้องเป็นคอรนอ คอรนอของ12 16และ20ก็คือ240นะครับ ทีนี้มาดูการตั้งหารบ้างนะครับ60 120 135นะครับ นักเรียนหารนะครับ ถ้าเกิดเป็นหรม จะต้องหารได้ทั้ง3จำนวนนะครับ ในที่นี้สามารถเอาไปหารได้5นะครับ52เป็น60 5อะไรครับ อันนี้5อะไรครับ 5 2 10 ลบกันเหลือ2 5 4 20นะครับ5คูณ24นะครับ5 4 20 4 0ทด2 5 2 10เป็น12นะครับ ส่วน135 5 2 10ลบกันเหลือ3 5 7 3 5นะครับ ได้27หลังจากนั้นนักเรียนก็ลองดูว่ามันสามารถหารต่อได้ไหมครับ27เนี่ยไม่มีนะครับ พอไม่มีปุ๊บก็ ถ้าเกิดเป็นหรมครับก็แค่ตัว i นะครับมันไม่มีตัวคูณก็ตอบ อะไรครับ ตอบ5นะครับ แบบนี้นะครับเพราะว่า มันไม่สามารถหารต่อได้ทุกตัวนะครับ ไม่สามารถที่จะหารต่อได้ครบ ทั้ง3ตัวนะครับ ซึ่งต่างจากครนที่ มันจะหารต่อได้2ตัวขึ้นไปนะครับ ลองมาดูครับ21 30 42ครับ เอาอะไรหารดี เอา อะไรหารดีครับ เอาแม่2ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า2หาร21ไม่ได้แต่2หารอันนี้ได้นะครับ ต่อไปครับ หาร21ได้2ตัวนะครับก็7 7 3 21 15หารไม่ได้ก็ดึงลงมานะครับ7 3 21แล้วก็อะไรครับเอา3หารได้นะครับ3 1 3 3 5 15 3 1 3นะครับหมดแล้วนะครับ พอหมดแล้วปุ๊บเราก็คูณกันทุกตัวเลยนะครับ ถ้าคอรนอจะต้องเป็นตัว L นะครับ ก็ เอา2คูณ5นะครับได้10 7 3 21 21คูณ1คูณ1ก็ได้อะไรครับได้21 21คูณ10ก็ได้210นะครับ เราจับคู่ตัวที่มันคูณกันง่ายก่อนนะครับ อันนี้คือคอรนอนะครับทีนี้แบบฝึกหัด ของนักเรียนนะครับที่ไปฝึกทำ4ข้อนะครับ ก็ไม่ยากนะครับตัวจะง่ายกว่าที่ครูทำให้ดูนะครับ นักเรียนก็ลองไปฝึกทำดูนะครับถ้า ทำไม่ได้สอบถามได้หรือ เปิดดูคลิปเก่าๆของครูนะครับหรือเปิดดูในหนังสือเรียนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำมาส่งนะครับ ทั้งหมด4ข้อนะครับ ในเรื่องของแบบฝึกทบทวนเรื่อง ตัวหารร่วมมากแล้วก็ตัวคูณร่วม น้อยนะครับเพราะว่า ครูจะมีออกข้อสอบนะครับ ข้อสอบสอบวันที่7ที่8นะครับเดือน มีนาคมนะครับ โอเคก็ไปฝึกทำดูนะครับแค่4ข้อ สำหรับวันนี้ก็ พอเท่านี้นะครับสวัสดีครับ